สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoVibe วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถสปอร์ตคูเป้ที่กำลังกลับมาสร้างตำนานอีกครั้งในปี 2026 นั่นก็คือ Honda Prelude รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งวันนี้เราจะมาชมในตัวถังสีพิเศษ Moonlight White Pearl หรือสีขาวมุกแสงจันทร์ที่บอกเลยว่าสวยงามหรูหราและมีเสน่ห์ดึงดูดทุกสายตา Honda Prelude 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนจิตวิญญาณของสปอร์ตคูเป้ในอดีต แต่เพิ่มเติมความทันสมัยและเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เข้ากับยุคปัจจุบันด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่มีความคมชัดและสวยงามเสริมด้วยไฟ daylight แบบเส้นที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียม กันชนหน้าทรงต่ำและกว้างช่วยเพิ่มความดุดัน รวมถึงช่องดักลมที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนและลดแรงต้านอากาศ มองจากด้านข้าง Honda Prelude 2026 โดดเด่นด้วยเส้นสายตัวถังที่โค้งไล่ระดับสวยงาม หลังคาทรงลาดสไตล์คูเป้ที่สะท้อนความเป็นสปอร์ตได้อย่างชัดเจน ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความหรูหราและความแข็งแกร่ง มือจับประตูแบบฝังเรียบกับตัวถังเพิ่มความล้ำสมัย กระจกบานท้ายยาวลาดลงรับกับเส้นสายด้านหลังอย่างลงตัว ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นเต็มแนวที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นเมื่อขับในเวลากลางคืน กันชนหลังดีไซน์สปอร์ตพร้อม diffuser ในตัว และท่อไอเสียคู่ที่เสริมอารมณ์ความเป็นสปอร์ตได้เต็มขั้น ภายในห้องโดยสาร Honda Prelude 2026 เน้นการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา คอนโซลกลางดีไซน์แบบมินิมอลใช้วัสดุซอฟต์ทัชคุณภาพสูงตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิกหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 นิ้วแบบลอยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงที่ตอบสนองรวดเร็ว มาตรวัดดิจิทัลขนาด 10.2 นิ้วแสดงผลชัดเจน และปรับเปลี่ยนรูปแบบตามโหมดการขับขี่ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง เบาะคู่หน้าทรงสปอร์ตโอบกระชับ ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตตัดตรงด้านล่าง หุ้มหนังพร้อม paddle shift ที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ ระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ให้มิติของเสียงที่สมจริงรอบคัน ในส่วนของขุมพลัง Honda Prelude 2026 มาพร้อมระบบไฮบริดใหม่ e:HEV ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 220 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาเพียง 7 วินาทีเท่านั้นระบบส่งกำลังใช้เกียร์ eCVT ที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง อีกทั้งยังรองรับโหมดการขับขี่ทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้ผู้ขับเลือกตามสไตล์ที่ต้องการ ช่วงล่างของ Prelude 2026 ถูกพัฒนามาใหม่เพื่อความสมดุลระหว่างความสบายและความสปอร์ต ใช้ระบบกันสะเทือนอิสระทั้ง 4 ล้อ พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองแม่นยำช่วยให้การเข้าโค้งมั่นใจมากขึ้น ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda จัดเต็มด้วย Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ Collision Mitigation Braking System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning และระบบไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam เสริมด้วยกล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์จอดรอบคันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานจริง Honda Prelude 2026 สี Moonlight White Pearl ไม่เพียงแต่เป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่สวยงามและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ยังเป็นการกลับมาของชื่อ Prelude ที่แฟนๆ รอคอยมานานกว่า 20 ปีรถคันนี้จึงไม่ใช่แค่พาหนะแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหลงใหลในการขับขี่และสไตล์ที่แตกต่าง นี่ก็คือรีวิว Honda Prelude 2026 สี Moonlight White Pearl จาก Auto Vibe หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันอีกครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ